ครับตัวแรกมาแล้วครับนี่ ประมาณ ใส่ โอ้หนูหน่อยครับ หนูหน่อยครับนี่ ครับเขาว่าเขาว่า ครับครับแต้มสองครับ ฮะ โอ้ตัวนี้ตัวเท้าครับตัวนี้ตัวเท้า เท้าครับโอ้ ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็มาหาใส่บ่วงครับ เพราะว่าเขาเริ่มเกี่ยวเขาเกี่ยวยังแล้ว ครับบ่วงเก่าครับ มากับข้ามหมานครับ ข้ามหมานมุดไปทางไหนบุ นี่ปลาเขาครับ มีหมองเกี่ยวหมองบอครับ แต่ว่าหาทางยากแน่อยู่ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงนี้ก็สิ หาทางใดก็ส่วนมากสิได้ตัวเลยนะครับ เพราะว่า ส่วนมากแลนบ่หลายทาง เพราะว่าเขามันเกี่ยวเขามันก็สิแล่นน้ำกันแท้ แล่นน้ำหยังเนี่ย ที่เป็นโพนหกหกเท่านี้นะครับนี่ เป็นตะคืออยู่ เป็นดอนนะครับมึงนี่ เขาเกี่ยวเขาแล้วอาจจะหนีมาอยู่ครับ ไปครับไปเบิ้งกัน ทางหนูห้อยหนู นี่ครับห้อยตีนยังห้อยตีนยัง แล้วนี่โคกที่มีพวกจอนฟ้อนจอนหยังนะครับ แต่ว่าสิหาพอบ่ นี่ครับเป็นห้อยตีนหนู อาจจะเป็นหนูเหรอครับนี่ แต่ว่าหาทางยากนะ จะเสียออกมาปองไหน อืมนี่ครับ เป็นแมน เป็น นี่ครับเป็นลองลองไปสิ คือซีเมนนี่แหละ หนูตันนะครับคิดว่านี่สิ ห้อยแลนมุนปุยปุย หนูหน่อยนะครับ ก็สิปักไป มั่วครับ ว่าบ่แน่ใจกัน อาจจะมันฟุก หากิน ประมาณนี้ครับทาง มันสิเบิ่งเป็นหลุดๆไปแล้วครับ โอเคครับ โอ้ย ขอกหูครับ ดูแทะแน่นอน ดงเลยครับนี่ อยู่เป็นครอบครัวหนู แต่ว่า ไอ้หูหาถึงยากครับสมมติมันกลับเรากลับมานำ หากินครับหาขวดหากิน คักอยู่ครับนี่เดือนนี้ นี่ครับ ทะเลนี่โดนครับ เลือกใส่มันแคบๆครับนี่ นี่ครับ วัดกันเลยครับผู้ละครั้งกันแท้เจ้าข้ามมัน
มาโหลดมา
บ่วงร้อยครับข้ามมันผมมีอยู่วันสิบกว่าหลังเลย เบิ่งมัดโอนโตนผมน้ำเน็บ เน็บไอ้ซอกกีตาร์แล้ว
เนี่ยหนูมันไปถือกิน เรียนเขาหาไว้คือ
กลมใส่มับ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  เอากระดาษยาสูบเป็นไม้ครับ ซื้อมาซองหนึ่งบาทหนึ่งหันสี่เบิร์ดเลย ครับตัวแรกมาแล้วครับนี่ ประมาณ ใส่ โอ้หนูหน่อยครับ หนูหน่อยนะครับนี่ หนูรุนๆครับนี่ ประมาณเนาะ ได้เป็นหลาย อันนี้ครับ โอ้ตัวเท้าอยู่ครับ นั่งรุ่นนี้ครับหนู ตัวใหญ่ถึงยากอยู่ นี่ครับ ผมไม่ได้เยอะตัวครับนี่ประมาณลำสองครับ หนูหน่อย ก็หน่อยมาในครับนี่ ปดมันแน่นั่น เดี๋ยวมันกัดมืออีกเลย สวัสดีครับ กระเซ้าแล้วครับนี่ ที่มายาม มากูบวงครับ ก็ครับมาข้ามหมัน เศร้าๆเลยครับนี่ตีห้า โอ้หนาวครับครับ ยี่สิบสององศาครับอยู่บ้านนี่ ตอนนี้ ขึ้นข้ามหมันกะ เก็บไปสองแต้มครับผมนี่ศูนย์แต้มอยู่ มายามเช้า ถ้าเบิ่งว่าสิคือบ่ วิทย์วันพระแล้วครับเมื่อวานวันพระผมบ่ค่อยปานใด สิลองเบิ่งคือบ่ไปครับไปกู้บ่วงกัน มาแล้วครับแต้มแรกครับผมผม ดูหน่อยครับ ตายครับ หนาวครับโอ้ยร้อนดอกนี่ ใส่ตรงนี้เลยคอแคบเลยครับนี่ มีสองหลังครับอยู่นี่ หลังหนึ่งก็คือครับ โอ้ กระเพรา คืออย่างนี้ มันรุ่นเดียวกันครับ ตายว่าหันเลยครับนี่เดือยแล้ว ครับผลมาครับเต็มแรงมาแล้ว ครับเต็มสองมาแล้วครับนี่ เขาแขกเขาแขกแล้ว เอาครับเอาว่าเอาว่า ครับเต็มสองครับ ฮะ คือบ่ คือบ่ คุณครับขมัน สมสมมาเลย แต่งตัวคือพระนี่ครับ นะครับแต้มสองมาครับนี่ ตัวแม่นะครับนี่ นะครับอีกแต้มครับนี่ โอ้ตัวนี้ตัวเท้าครับตัวเท้า เท้าโอ้ ตัวใหญ่ครับนี่ ตัวเท้าเลยไม่ได้หัวครับ ชมหัวงานครับนี่ ผมผมสองตัว เอ้ยสามตัว ได้ตัวหนึ่งครับ นี่ครับกำลังประกบมือกันอยู่ ปลาชะดากันครับสองตัว อ้วนใช่ปะ ตัวผู้ตัวนี้
โอ้อ้วนคือมันท้องไง
ตัวผู้ตัวนี้
บ่
นี่ตัวแม่นี่ตัวนี้
เราตีแขวไปแล้ว
อืม หัวหลังปกตัว
เวลาตีแขวมันเนาะ
ประมาณได้อีกตัวหนึ่งครับ ตัวละสามครับ เมื่อกี้เราได้สอง
บ่ต้องโชว์นี้
โชว์แน่ ท่านผู้ชมเราอยากเห็น เพื่อหลังจากเอฟซีเข้ามาเนี่ย นี่ครับ ประมาณ ประมาณ
เสียงของแตกต่างกันเลย
ครับก็พอได้ กลัวอยู่ครับนี่ ไฟแรก ถือว่าคืออยู่ ปุ่นครับมองใส่ ปลาหกแล้วครับ นี่จะมาซ้ำอยู่ครับนี่จากมือ ว่านูลายอยู่ใส่บ่ได้เมื่อวานคำก่อน นะครับสวัสดีครับคลิปนี้